เข้าแบบ
สวัสดีนะ FC ยายนางก็สุดดีใจนะฮะที่จะได้บ้านหลังใหม่
ประมาณเหล็กเนี่ยครับ
ก็มาปรับช่วยกันปรับพื้นนะฮะ
ความสูงจากพื้น
บดก็ทำ
ติดความหนาความหนาประมาณ
เป็ดไข่ปะ
มันเสมอเนาะ
3 นิ้ว
บวมอยู่ปะ
ยายก็ไม่รอช้านะเพราะวันนี้หยุดงานเนาะไม่ได้ไปทำงานก็นี่แหละลุยเต็มที่
ค่ะฝนตกไม่ได้ไป
นี่นะ FC ฝนตก
วันนี้ก็เห็นมีกับข้าวมีอะไรมาแบ่งพวกเรากินด้วยนะฮะ
เดี๋ยวก็จะปรับช่วยกันปรับพื้นเนาะ
ใช่
ทำแบบเลยดีไหม
ดี
เสียงคลิปมันโอ้ยหยอกลิงมึง
เดี๋ยว
เนี่ยเซ็งคลิปไว้
โอ้
ฮะ
ไหนเนี่ย
ยังเนาะ เดี๋ยวผมตัดไม้รอนะ
มีตัดไหม มาเที่ยว
เดี๋ยวผมตัดไม้รอแล้วกัน
เอา
ตัดไม้รอใช่ไหม
ใช่
โอ้ให้เจ้าของอาเซงอีดอกส่งอุ้ยให้ส่ง
<laughs>
ปรับเสมอนะ
เดี๋ยวผมจะตัดไม้รอนะ เฮ้ยกัปตันชอบนะนี่
อะไรเหรอ
นี่นะ
ตัดไม้เหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวจัดให้
ตัดไม้เป๊กนี่
แม่บอกว่ามีงานให้ผมทำผมต้องไปทำงานก่อนนะจี
ไป เดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อน
ก็ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวผมไปตัดไม้เพื่อที่จะมาทำหลักเป๊กเนาะในการต่อพื้นนะฮะ
เอากัปตัน
แบบก่อนนะครับ
โน่นไม้ไผ่เราอยู่ตรงนู้น
นี่มันเสื่อมหรือเปล่าตัวนี้
ไม่เสื่อมใช้ดี
โอเคครับผมบ๊ายบาย
อ่ะอีกตัวหนึ่ง
ไหนหลักเป๊กอยู่ไหน
อยู่โน่นเลย
ไม้ไผ่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวผม
ไม้กล้องตัวใหม่มา
เดี๋ยวผมเอาไม้เอามีดพ้าเราอยู่ไหน
นี่อยู่นี่มา
ไหน
เรามาซ่อนไว้นี่
บ่าวสวัสดีครับ
ตรงที่มะม่วงนี่
เราจะมาขุด
มา เอดิน
ตักเดี๋ยวทำแนวทางก่อนแนวทาง
เอาให้หน่อยหาไม่เจอ
อ๋อ
เบิ้ลแบบว่าเสียงใส่อีกมีเสียง
เสียงออกเปล่า
มันจะหาไม่เจอคนเราน่ะมันไม่หาเลยมันขยะเยอะเอานี่
เช็ด
เอามาเอามา
เสียงเนาะ
เอามา
โอ้ยรำคาญมากเลย
ทำอะไร โอ้ยทำอะไร ผมเอามีเสียงจะขึ้นมานะ
นี่ใน FC แต่นี้ก็
เอาให้แล้วจะเดินหนีทำไมอ่ะ
ช่วยกันปรับพื้นที่ นะ
ทำอะไร
ช่วยกันปรับพื้นที่ใน FC
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม ระหว่างฝั่งนี้ปรับพื้นที่เดี๋ยวผมจะไป การตัดหลักเป๊กนะฮะ
โอ้
นี่นะท่านผู้ชม
จกเองพี่เรื่องมาจกเอง
ยก เดี๋ยวนะ
มันมีจกเยอะอยู่นะเอามาน่ะ
เยอะไหม
ตัดหลักเป๊กก่อนนะครับ
ใส่เลยนอนเลย
ฝั่งนี้แกคุยกับพี่เบ้าเนี่ย
คุณตาซ้อนนะคุณจะทำเป็นร่องฟอร์มพอปูนนานๆเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเหมาขุดดินนะครับ
รับชมอยู่มุมนี้นะครับจะได้เห็นบรรยากาศการขุด
ตัดแนวคาน
ด้วยเนาะ
ไปเรื่อยๆนะ
ไม่แข็งแรงหน่อย
ไปลุย โน่นนะกองเชียร์เราก็ยังอยู่โน่นนะ FC สุดยอดเลย
เออ
อันนี้เป็นแนวเสา เพื่อที่จะเทปูนเนาะให้มันหนาๆตรงนี้เป็นพิเศษเนาะ
เออก็บอกนะ
เพราะว่าจุด
เราจะไม่ใช้ลวดเนาะ
ดิน
บ้านเราไม่ใหญ่เลยนะมันมีปัญหาเราไม่สุดหรอก
เทใส่เลยเนาะ
เออ ทีนี้เราโอบไงทำเป็นหลุมตรงนี้
จบเลยเนาะ
น่าจะใช้ได้เลย
ตัวเสาแล้วก็เจาะ ซูมเล็กเข้าหน่อย
ตัดเป๊กครับ
กัดสุดแต่ไม่หนักเท่าไหร่
นี่อันนี้ได้อยู่
ทางนี้ก็จะตัดไม้เป๊กเนาะ
ครับผม
เหลาไม้เป๊กนะ FC
กล้องน่าจะไม่เห็นผมเนาะ
เหรอเห็นอยู่นะ
เดี๋ยวผมไปดูกล้อง
คุณแม่คุณมือ กี้
คนละไม้คนละมือ
ไปอะไรงงเลย แบกกอบเองเหรอเดี๋ยวไป
นี่นะ FC
คนละไม้คนละมือนะครับ
อันนี้ก็ทำเป็นสีเสาสีมุมเป็นคานเนาะ กัปตันน่าจะชอบ
แข็งนะ
ได้
เอายาวไหม
หลักเป๊กอ่ะ
ประมาณนี้
เชื่อทั้งบ้านเลย
หลักเป๊กอ่ะกะเอา
ยังไงมันก็ต้องปูนด้วยทำหลุม
ไม่ต้องยาวเกินเนาะ เพราะแบบเราไม่ได้สูงมาก ประมาณนี้ก็
ปูนสร้างคิวขึ้นเยอะอยู่
ตอกไปแค่นี้ก็เหลือแค่นี้
ยังเป็นนั่นเอง
เนาะ
โอ้โห
เหมือนจะลำบากนะ เหมือนจะลำบากนิดหน่อย นี่ FC ทางนี้ก็พากันขุดนะพี่น้อง ขุดตรงนี้เพื่อโอบเนาะโอบไม่ให้มันขยับเนาะ
เอาเนื้อ
ดินแข็ง
แต่ไม่ต้องใส่ ฐานเล็กๆนะเพราะเรา มันเพราะว่ามันไม่มีฐานหรอก
ของเราทำแบบไม่ต้องแบบว่านี่
คือ
เราไม่ได้ทำเป็นคล้ายๆอุตสาหกรรมแบบนั้นนะ
มันถามว่ามันมาตรฐานมันก็มีมาตรฐานนะครับผม แต่มันดีกว่าบ้านหลังนั้นแน่นอนอ่ะแข็งแรงกว่าบ้านหลังนั้น
ดีกว่าแข็งแรงกว่าแล้วก็อีกอย่างมันบ้านมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมายเนาะ
ใช่นะครับ แล้วก็ช่าง แต่ทีสถานนี่แหละ ต้องมองไม่แม่นี่แหละ ช่างมองไม่แม่
ช่วยกันขุดใน FC นะเดี๋ยวผมไปขุดซะหน่อย เดี๋ยวผม
ขอเป็นแนวทาง นอกกล้าพอดีอ่ะพอดีเลย
เหรอ
นายเว้นเว้นไปต้อยยายสมอเว้น
ฮะ
ใส่นุ่นต้องใส่เรื่องหน่อยนะ
นั่งเลยแวน
เมจิกระจกเมจิ
เมจิก็ไม่รู้เลย
จะบีเด้อระวังเตะมีดเตะผ้าเด้อหันเด้อ
โกโกไลทำดี
ไม่ใช่
ตอนนี้ได้สี่อันครับ
ติ๊กตลอดอาหาร
อ้าวไอ้ห่าเฉยเลย
เอซี ที่เจอก็ได้อยู่เลยจะเป็นไรที่งานเก่งวะ ที่สมองหรอ
โอ้ปวดแขนนะ FC โอ้
แขนก็จะไปขุดเดี๋ยวมันจะเจ็บมือ
น่าจะไม่ไหว
คนเร็ว ต้องไปขึ้นไหนเป็นหน่วยแล้ว จบแล้วเนาะ ได้เหรอ
ทำไมดินแข็งจังเลยเนาะ
ด้ามเสียมกับคมขนาดเลย
ดีไร
วางแบบวาง
โอ้ดินแข็งมากเลย FC เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห โ
อ้ งานนี้ น่าจะไม่ไหว FC ปวดแขนอยู่
แขนได้
ใช่
ไม่ไหวอย่าฝืน
เราต้องหามนั่งร้านหนีๆแล้วล่ะ
ในกี้ก็ กินส่งท่านด้านบนนะครับผม ไป เทปูน ครับผมเทไปพรุ่งนี้ เทช่วงเช้าครับผม รถขึ้นไปเนี่ยปูนได้ เทช่วงบ่าย นะ ปูนหน้ามันใต้เลย
หาอย่างนะ เอาเมื่อกี้มาอยู่แถวนี้
ก็ตำมะฮุ่งอยู่ โอ้
แถวไหนเลย
ดูที่เก้าตับนะที่นั่นตับเลย
ฮะ
ที่แก้
ฮะ
ดินต่ำกว่า ฮะ เขียนดินไปโน่น
เขี่ยดินมานี่
ไอ้สูงอ่ะ
เรียบร้อยครับ
หลังไอ้แน่
เดี๋ยวก็จะทำการเหลาเนาะก็ตัดไปแล้ว
เคลียร์มาพอนี่บ่ะ
เออเนี่ยที่หลังเก่าเลย
เดี๋ยวต้องยกนั่งร้านหนีก่อน FC
ตรงนี้
โอ้น่าจะไม่ไหวนะน่าจะ
พุทธบ่
ปวดแขน
แน่เลย
เดี๋ยวเรายกนี้ไปโน่นก่อนดีไหม กัปตัน ยกไปข้างหลังก่อนดีไหม ไปยกนั่งร้านหนีก่อน เดี๋ยวยกนั่งร้านก่อนนะ FC น่าจะ นั่งร้านน่าจะเกะกะนะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ